ให้คะแนนพี่จีโน่ทุกครั้งที่ได้บอลกับการเตะบอลกับทีมมันเดย์ไนท์มาดูกันจังหวะแรกโอ้โหยิงลมคมกิบเลยครับพี่เอาไป-10 คะแนนจังหวะต่อมาเพื่อนแทงบอลให้อย่างงามแล้วซัดเต็มข้อแต่ยังตรงตัวผู้รักษาประตูโอ้โหเอาไป5คะแนนจังหวะนี้วิ่งเลี้ยงลายมาอย่างงามแล้ววิ่งตามบอลอย่างไวแต่งามไส้เปิดบอลไม่ขึ้นลบไป15คะแนนจังหวะนี้ล้ำไม่ล้ำไม่สนแต่มองการไกลส่งแรงไปหน่อยพี่ซอเล่นไม่ทันเอาไป5คะแนนดูจังหวะนี้วิ่งเข้าตำแหน่งบอลฉลับเพื่อนมาถึงเท้าแล้วก้าวเลี้ยงไปช้าๆแล้วซัดด้วยขวาแต่โกยังเซฟได้เหนียวจริงๆครับเอาไป10คะแนนจังหวะเตะมุมฝั่งตรงข้ามมุงสกัดแต่พี่ผมดักไว้แล้วดีดบอลไปโกได้แต่มองพอยิงไม่ตรงกรอบเอาไป5คะแนนจังหวะนี้สับตีนผีวิ่งมายิงแบบย้อยๆข้ามคานไปเลยเกือบแล้วนะพี่เอาไป5คะแนนจังหวะเปิดมุมอีกแล้วโกออกมาปัดอย่างนี้เข้าทางสิครับยิงยัดแต่ไม่เข้าส่งให้พี่ซอยิงอีกทีโอ้โหอย่างที่เห็นครับคุณผู้ชมเอาไป5คะแนนเมื่อไหร่จะเข้านะเนี่ยวิ่งมาอีกแล้วพี่ยีนเปิดย้อๆให้พี่ซอมงด้วยมือซะงั้นมันได้เหรอครับพี่ซอเอาไป-5คะแนนวิ่งมาโวยจานแบบนี้เอาใบเหลืองไปผัดไข่เลยครับจังหวะสุดท้ายวิ่งตัดในแซงกองหลังแล้วยิงนิ่มๆบอลค่อยๆกิ้งเข้าโกโอ้โหมายิงเข้าตอนสุดท้ายเอาไป20คะแนน
ไม่ล้ำไม่ล้ำ